บริเวณนี้นะคะ พระอาจารย์บอกว่า จะให้เป็นที่พักของกลุ่ม บ้านทอตะวันนะคะ เดี๋ยวท่านจะล้อมพื้นที่ให้แล้วก็ กลางวันก็น่าอยู่มันเย็นนะ แล้วก็บอกว่าตรงนี้จะให้โยม ตะวันได้พักร่างกายไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ห้องน้ำนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราเตรียมพัดลมเตรียมอะไรกันมานะคะ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็น มีถนนผ่ากลางนะคะ วัดนี้ แล้วก็เมรุเผาศพ แล้วก็มาที่ศาลาปลงสังเวชนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นโรงครัวหลักของทางวัดค่ะที่ทำอยู่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังทำอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยกำลังทำงานกันอยู่มาเมียว ทีนี้เราก็จะไปที่โบสถ์ตัวโบสถ์ค่ะ เราจะไปที่ตัวโบสถ์กัน ค่ะ แล้วเราเดินไปที่ตัวโบสถ์ นะคะ ที่บริเวณงานทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นบริเวณงานทั้งนั้นเลย กำลังจัดอยู่นะคะ บอกว่าวันที่5อาจจะเรียบร้อยทั้งหมด นะคะ ทีนี้เรามาดูโบสถ์ นี่ค่ะโบสถ์มองผ่านอย่างนี้ก็สวยเนาะ
สวย
สวยนะ นี่ เขามีจุดสำหรับ เช็คอินให้ด้วยนะเหมียวเอาเปล่าเช็คอิน
ไหน
นู่นข้างหน้าไง ข้างหน้ามีที่ถ่ายรูปให้ด้วยมีดอกไม้วาง เนี่ยค่ะคนกำลังทำงาน นะคะ
จัดบูธเขาเรียกจัดบูธ
ฮะ
เขาเรียกจัดบูธ
อันนี้จัดทางเข้า
ทางเข้า
เรามาเดินดูทางเข้าข้าง นี่กำลังจัดกันอยู่นะคะ เนี่ย สถานที่กว้างขวางมาก อันนี้กำลังลงนะคะ อาลงก็คิดว่าน่าจะวันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับ ซุ้มต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะวาง ขอบคุณค่ะแล้วก็มีห้องน้ำนี่ไงเหมียวเขาย้ายมาทำห้องน้ำใหม่ฝั่งนี้เนี่ย ห้องน้ำสำหรับญาติโยม คนกำลังช่วยกัน นะคะนี่มาดูเนี่ย อุ้ยไม่รดน้ำต้นไม้มันเหี่ยวแล้วอ่ะ
สวยเลย
เนี่ย เห็นไหมคะ
เหี่ยวแล้วแดดมันแรง
ก็น่าจะรดน้ำต้นไม้เนาะ
เขารดอยู่แต่แดดมันแรง
เนี่ยนี่ไงวัดหนองทะยิงยินดีต้อนรับนี่ไงเหมียว ไปนั่งสิเหมียวพี่ตะวันจะถ่ายให้ไป ไปนั่งตรงนั้น ไปนั่งดิ ไป
ให้ฉันนั่งนะ
อ่า นะหนึ่ง สอง สามโอเค ได้แล้วเอาพี่ตะวันเข้าไปนั่งที่เหมียวมากดตรงนี้
เดี๋ยวเหน็บก่อน
เหมียวกดตรงนี้นะ นี่นะ
เอามากดตรงกลาง
ตัวกลางนี่มันเป็นวิดีโอ